เดือน 10 ปีนี้หลบบ้าน พามาแลแม่แกงกะทิเนื้อวัวกับเขือพวงค่ะ กลิ่นหอมมันถึงเครื่องใต้สุดๆ แม่จะใส่หน่อข่าลงไปกัน ตามด้วยเขือพวงสดๆ ที่ขาดไม่ได้ ส่วนกะทิจะซื้อพร้าวที่ขูดสำเร็จมาแล้ว เอามาปั้นน้ำเอง น้ำแรกจะเป็นหัวค่ะ พอเติมน้ำปั้นอีกรอบก็จะเป็นหางกะทิค่ะ วันนี้จะแกงเตาถ่าน ตั้งหางกะทิพอร้อนก็ละลายเครื่องแกงกะทิกับเคยกุ้งลงไป เครื่องแกงละลายเข้ากันดีแล้วก็ตามด้วยเนื้อวัว ลงไปผัดจนเครื่องแกงซึมเข้าเนื้อ ตั้งไฟให้น้ำแกงพุ่งคลั่กๆ เนื้อวัวก็เริ่มสุก ก็ตามด้วยหน่อข่า หน่อข่าจะช่วยดับกลิ่นคาว แล้วก็ทำให้แกงหอมน่ากิน จากนั้นแม่จะใส่เขือพวงลงไป เขือพวงจะช่วยให้แกงสีสันน่ากิน แล้วก็ตัดความมันของกะทิ กินเพลินไม่เลี่ยนเลยค่ะ พอเขือพวงสุกจะราดหัวกะทิ และก็ฉีกใบกรูดใส่เพิ่มความหอมค่ะ ปรุงรสตามที่เราชอบได้เลย แม่จะไม่ใส่เกลือเพิ่ม เพราะว่าไม่อยากกินเค็มเกินไป ในเครื่องแกงมีส่วนผสมของเกลืออยู่แล้วค่ะ ใครอยากทำแกงกะทิเนื้อวัวง่ายๆ ไม่ต้องถิ่มเครื่องเอง ใช้เครื่องแกงร้านบูมได้เลย รับรองเหมือนอยู่ใต้แท้ๆ สนใจสั่งซื้อกดลิงก์ในคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ